เฮ้ยโห เอ๊ะทำไมน้ำหมานจัง
อาจิงานผมอ่ะโธ่
อยู่หาดวอนแล้ว ฮะ หาดวอนแล้ว อืม สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สะพานหาดวอน อ่ะตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้ว เดี๋ยวมาดูกันเจอตัวอะไรบ้างครับผม ไป น้ำใสมากครับ ไป เราไปปลายสะพานครับ
เปิดแล้วเหรอ
เปิดแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า
เช้าจัด
อันนี้เช้ามืดนะเนี่ยไม่ใช่ตอนเย็นนะ
ดูแสงข้างหลังโคตรสวย
มาลองหมึกหน่อยลองหมึกหน่อย ลองหมึกหน่อย นี่นี่ยิงเล่
ซาบะซาบะ อ้าวไม่มีกิฟต์อ่ะ
มีพี่
มีดิ สภาพบรรยากาศครับ
มี
กระดองกระดองกระดองตัวน้อยมาถ่ายหน่อยนะครับ
มันพ่นน้ำสีแดงออกมาเหรอ
อืม
สวัสดีคร
เย้ วันันี้มาทำอะไรครับ
บวันนี้วันนี้ก็มาตกอาจินะครับเมื่อวานนี้ได้ข่าวว่ามีสีขนกลมเข้านะครับขนเกาะเนาะเขาเรียกขนเกาะแต่ไม่รู้วันนี้จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงนะครับนี่ก็มากันอีกทีนะงานอาจินะอืม
เฮ้ย ขออนุญาตนะครับ นะโอ้โหนี่ดอก เฮ้ยสองตัวแล้วนี่
สวย
มันอยู่ด้วยกันนะ
อืมไซส์สวย
มาแล้ว
ดอง โอ้ยมันจับสีนี้เหรอสีแปลกประหลาดเนี่ยเหรอ
ใช่ชอบสีแจ่มๆอุ้ยอุ้ย
โอ้ยไซส์นี้กำลังเลย
ไอ้นี้กำลังดี หลายตัวแล้วหลายตัวแล้ว หลายตัวแล้วโอ้โหดุไว้ยิ่งเช้ายิ่งดุ
รู้ตลอดขนกันอย่างเดียวเลยอ่ะ อ่ะแกงเน้นล่อยขนนี่
โอ้ยฝนมาแล้วนี่ไง โอ้โห น้องขอขอถ่ายหน่อยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยไซส์โคตรดีที่กินอะไรเนี่ย กุ้งเหรอครับ
ครับ
โอ้ไซส์สวยถือว่าใหญ่เลยเนี่ย ตอนนี้กำลังเท่เลย มาแล้วโอ้โห
อาเจียมันงานผมอาเจียมันงานผมหนู
โอ้
โอ
ยโอ้โห
เป็นไงฮะเป็นไงฮะโด
แน่นอนโอ้โหตัวใหญ่อะเนี่ยโอ้โหตัวใหญ่อะเนี่ย
มันงานผม ไหนทำอะไรตกหมึกกันเลยเขาตกปลากันทำอะไรกันโธ
<laughs>
ปลามันมี่ก้าง
โคตรเฟี้ยว
มีก้างเหรอ
เออมันไล่มันก็ไล่เห็นเห็นเลย
เห็นเลยพี่
เออมันก็ไล่เห็นเห็นเลยเนี่ย
เออเนี่ย เนี่ยไซส์สวยครับเนี่ย
ได้สวยเลย โอ้ย
อาจีงานผมอ่ะ
โอ้ย เราใจว่ะเราใจว่ะ จะบอกให้นะจะบอกให้น้าไปยืนอัดข้างหน้านะกลัวความสูงอีก
ไม่เอา ไม่เอาอุ้ยไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวยสวยสวย
เออใช้ดีใช้ดีครับทุกคน
ตัวมันเริ่มเพิ่ม ขายป่ะอะไรที่ผลเหรอ
ผล
เนี่ยตัวขนาดเนี้ย
โอ้ยไซส์ดีว่ะ
ไซส์ซาซิมิครับ
ไซส์ดีเลย ปลาไซส์ดีเลยอ่ะ
อาจิต้องค่อยๆเล่นนะฮะไม่ต้องแบบไม่ต้องกระชากนะเนี่ยปลาเขาหมดแรงแล้วเราก็
อาจีอย่างเงี้ยแหละ เออ
ปล่อยมันหมดแรง
ค่อยๆยก
เออ
เนี่ยฮะ
ปลาไซส์ดี
หมดแรงแล้ว
จังหวะยกนะครับ
ขึ้น
บึ๋ง
โอ้โห
โอ้โห
ตัว
โคตรแจ๋ว
เฮ้ยใหญ่จัด
ใหญ่จัง
โอ้ไม่ใช่นี้นะแจ๋วเลย
โอ้ย
ขอแล้วรอกันเลย
เอาแล้วหล่อเลยนะ
เนี่ย
อาจินะครับของแท้นะครับต้องอย่างนี้นะครับนี่ฮะเต็มปากนะครับ
แหมต้องอย่างนี้อ๋อ
สะพานหาดวอน
อ๋อ
ต้องค่อยๆเล่น
เดี๋ยวมากันเต็ม
เออเดี๋ยว ไป ใช่มีเล่นอย่างนี้นะแต่ไซส์ดีนะของจริงไซส์ดีไซส์ดีเลยนะ
โอเค ใสสวยครับใสสวย
ใช่
อุปกรณ์ให้เล็กเหมาะกับปลาก็จะสนุกครับเนี่ยคืองานอาจิฮะไม่ต้องไปอะไรมากเลยครับผมเนี่ย
เออ อ่าอันนี้ถามเลยอันนี้กี่กรัมครับ
อันนี้หนึ่งจุดห้าครับ
หนึ่งจุดห้าสายครับสาย
ใช่สายเอ่อหนึ่งจุดหนึ่งจุดหก
หนึ่งจุด
ครับผมจะไม่ผิดนะของเดว่า
สายอ๋อเป็นเป็นเป็นสายเอ็นเลย fluoro เลยหนึ่งจุดหก
อันนี้ฟูโร ใช่ครับนี่เป็นฟูโรครับผม
แล้วก็ไม่ไม่มีช็อคไม่มีเชือกก็ใส่เลย
ไม่มีครับผมเล่นสดเลย
ตามไหม
อ๋อแค่นั้นเองอุปกรณ์เล็ก
แค่นั้นเองฮะ ใช่ครับอุปกรณ์เล็กๆครับไม่ต้องใหญ่มากครับความสนุกเนี่ย
ๆคันเอา weight คันดีกว่า weight คัน
เวทคันอันนี้จะเป็นของเซียต้านะครับเซียต้า ที แซด จูนนะครับ เอส เจ็ดสอง นะ weight มันอยู่ที่เนี่ยผมดูผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ศูนย์จุด ศูนย์จุดสอง ถึง สิบ กรัมนะครับเหยื่อนะ
อ๋ออย่าอ๋อโอ้โหครอบครอบคลุมอยู่นะ
ครับผม ใช่ครอบคลุมครับ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเอ่อมันเป็น soft solid ฉะนั้นเนี่ย
เออเออ
การเล่นเราไม่ต้องใช้เหยื่อ ไม่ต้องใช้หัว jig ใหญ่มาก แค่แค่เนี้ยฮะ เดี๋ยว action เขาออกเอง
แจ๋ว
เนี่ยฮะ ได้ละซาซิมิ
นี่เดี๋ยวเขาจะไป
ตรงไอจีกันต่อครับ เตรียมมาสองอย่างเลย ครับผม ต่ออุปกรณ์ครับเล็กจัด อะไรครับนี่
โอ้โห
โอ้
สังกะเตนครับ สามจุดห้ากรัมครับ ดี เค พี ครับผม
ปลาอะไรเนี่ยโอ้
นี่
กระมงกระมงกระมง
ยป ปกติ
พี่พี่พี่ตกปลาอะไรเมื่อกี้
เฮ้ย
นี่กระมง
เฮ้ยปกติพี่ต้องไปตกไอตัวเนี้ยที่เกาะหมากเลยนะเนี่ย
นี่กระมงน้อย มงเหลืองมงเหลือง
กระมง
โคตรมันเลยเนี่ย
มาล้ำเขาอีก
เฮ้ยเข้าแล้วว่ากระมงเข้าแล้ว
เนี่ยโอ้โหหล่อเลยกูต้องไปนั่งเรือไปตกถึงเกาะหมากอะเนี่ยตัวเนี้ย
หล่อเลยหล่อเลย เหยื่อ เหยื่ออะไรครับเหยื่ออะไรเหยื่ออะไรครับ
ไม่รู้จักว่ะไอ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 ดีดีอะไรเนี่ย
เหยื่ออะไรเนี่ย เหยื่ออะไรเนี่ย ดี เค พีครับโอ้โห
อ๋อ
ทางเตนดูด้วย
มีให้ลองไหมครับ
เมื่อกี้นะเห็นป่ะผมไม่ต้องขอเลยแบบยกยกทีเดียวแม่ง
เออมัน
กินเลยโอ้โหของจริง
โอ้โหโหดโหดจัดโหดจัด
เดี๋ยวปล่อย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 
ปล่อยเลยปล่อยลงถุงน้าก็เนื้อน้าก็ไปยืนรอแล้ว ทอดอร่อยตัวเนี้ย
ใช่ เนื้อมันเยอะดี
เนื้อมันเยอะนี่
แหมนุ่ม
นุ่มกระมงเป็นไงกระมงเป็นไง
ไม่รู้เหมือนกันครับนะก็วิ่งวิ่งนิดหน่อยนานทีเจอ
ไม่เห็นไม่เห็นนานนะ ไม่เห็นนานนะแบบกระมงไม่เห็นนานนะ
<laughs> ผมเรียกว่าถ้าบาเรียกกระมังอะเรียกขันน่ะตัวเมื่อกี้ขันนั่นเล็กไปหน่อยไม่ก็ ขัน
หอยจอบเดี๋ยวเราไปงมมามั่ง เหยื่อหอยจอบนี่หมานแท้เลย หอยตลาดไม่ได้ก็ไม่สดนะต้องหอยงมเอง
น่าไปลอง test
นี่ครับ ดี เคพี
นี่
เจ็ดกรัม
ตัวใหม่อ่ะ
น่าไปลองน่าไปลอง test ได้นี่มากเลยอ่ะกุเลากุเลาปีกโป๊ะอะ
เป็นไหนพี่ นะเจ็ด
อืม
อืมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
กรัมนะ
อืมกำลังสวย
เดี๋ยวอ่านเป็นสปอนเซอร์ให้คลิปนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้กัดแล้ว
อ๋อ
เอาใหม่
ตกหางกลวยให้ดูเลย
อี พี่ก็รู้อยู่พี่ไอ้ก้างเยอะขนาดนั้น
เออให้ตกให้พี่ดูเลยเดี๋ยวตกกันยังไงวะ
สั่งด้วย
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวพี่เจอกัน
ครับ เจอกันครับสวัสดีครับทุกคนแม่มากี่โมงละแยกย้าย
เจอกันพี่สวัสดีครับพี่ บ๊ายบาย
ไป
ผมได้กระมงนะ
จัดจัดงานเมื่อไหร่จัดงานเมื่อไหร่ที่นี่
โอ้โหเนี่ยน้ำปลาอย่างนี้ก็อีกพักหนึ่งครับยังครับให้มันเข้าๆดีๆกว่านี้หน่อย
ยัง อีกพักหนึ่งอ๋อ ที่เดี๋ยวเดี๋ยวมีงานแน่ฮะตกปลาน่าจะ
น่าจะน่าจะน่าจะครับดูอะไรก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวผมแจ้งไปในเพจครับผม ตกปลาหาเพื่อนคุย
นี่นี่ขึ้นตรงนี้
ขอบคุณพี่ต้อมมากครับ
ครับผม
นี่นี่ตกปลาเพื่อนคุยนี่
นี่และนี่อะไรนี่อะไร ดี เค พี
เดี๋ยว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 
ดีเคพี
ดี เคพี support ครับสปอนเซอร์ให้
เอาหน่อยจริงเปล่า
ผมคุยกันไปแล้วครับงานแข่ง
งานแข่งอ๋อ
ใช่
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเจอกันครับ
ไปเจอกันพี่ ก็ได้กระมงครับ สวง
สะพานอะไรนะ
หาดวอน
หาดวอน
แต่หมึกหมึกก็มีอยู่
หมึกมีอยู่ท้ายเห็นอยู่
ใช่เห็นอยู่แต่แค่เราไม่ได้
เออว่ายผ่านหน้าด้วย
ใช่
เปลี่ยนเหยื่อไม่ทัน
ใช่แล้วก็ผงหางโกยครับแค่นั้น
เออใครใครจะตีหางโกยเอานะตีถึงสบายสบายนะ
นี่มันเข้ามาได้ไงเนี่ย
เนี่ย ขึ้นฝูงอยู่นู่นนะแต่ตัวอยู่ในน้ำอยู่ตรงเนี้ยเห็นแบบเงาแวบๆไหมตีเบ็ดนรกโดนแน่
ใช่
อุ้ยกระแสตีหางโกยกูดูดิ
ดีไง
ทีเดียวทีเดียวทีเดียวฟับเดียวถึงเลย ฟับเดียวถึงเลย โชะเลยนั่นมาแล้วไม้เดียวพี่ แหม นี
ไม่เป็นไร่อ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยหมายเดียวเหรอเปล่าพี่เปล่า
ไม้เดียวนู่นนู่นนู่นคนนู้นคนนู้น
อ๋อพี่คนนู้นนึกว่านึกว่าฝั่งเรา
คนนู้น โบ๊ะโอ้โห ตัวเยอะโอ้
เชิญชมพี่
ไปครับกลับกัน นะฮะสะพานหาดวอนนะฮะใครอยากมาเหงาเหงามาได้ครับ ตัวดีมีเยอะอยู่ เพื่อนสมาชิกตกกันเยอะอยู่ครับ อืม กลับบ้านกันครับมาตีห้าตอนนี้ประมาณแปดโมงแล้วมั้ง อ่ะบ้านสบาย สะพานหาดวอน ไปไหนครับนะ
ไปไหนอ่ะ ไปดูไปดูไปดู
ซี่อ่ะนะ
ไปกาแล็กซี่เนี่ยเลี้ยวไปกาแล็กซี่ฮะ นี่ไปกาแล็กซี่เอาจริงๆอันนี้คือคือไปกาแล็กซี่นะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าไปเลย
อันนี้คือไปกาแล็กซี่จริงๆเนี่ย
ไอ้สัสไอ้สัสจะเมียดูเกม
เดียวกาแล็กซี่ ไปดูร้านที่เขาหมัก
มัน โอ้ยร้าน
คนเพียบเลยคนเพียบเล
เพียบเลย
ยใช่เปล่า
คนเพียบเลยครับตอนนี้ก่อนถึงตลาดครับสะพานหาดวอนก็มีตลาดอยู่น้ำช่วงนี้เป็นหัวน้ำขึ้นนะน้ำกำลังเดินขึ้นนะฮะ ถือว่าน้ำลงไม่เยอะนะ แล้วปลายสะพานเขามีอะไรกัน
ไม่รู้ต้องไปดูครับพี่
ต้องไปดูนะฮะ
ต้องไปเช็ค
ปลายสะพานมีอะไรกันไม่รู้ต้องไปดูครับผม เนี่ยใครใครจะมาก็จอดรถตรงเนี้ยครับ ถ้าเป็นรถใหญ่นะ ถ้ามอไซค์ขี่เขาได้เลยรถใหญ่ต้องจอดเนี่ยบริเวณเนี้ยครับ เมื่อเช้าผมก็จอดบริเวณนี้ แล้วก็เดินขึ้นสะพานสะพานอยู่นู่นเดี๋ยวเราก็ขี่ไปให้เห็นเลยว่าสะพานอยู่ตรงนู้น นี่เมื่อเช้าจอดในนี้ฮะจอดในสวนสาธารณะแล้วเราก็จะเดิน เดินมาเข้าช่องนี้ครับ ตรงนี้ที่จอดร้านอาหารเขานะฮะอย่าไปจอด
ครัวเจ๊หนิง
อ่าใช่ใช่ นี่ที่จอดร้านอาหารเขาเราจะไม่จอดนะเราจะ ไปจอดตรงนู้นแล้วเราก็เดินเข้าได้เลยครับ หรือมอไซค์ก็ขี่เข้าไปเลยนะฮะ
เรามากันอีกแล้วนะฮะเรามากันอีกแล้วนะฮะ
สายผิดกันตอนเช้าเลยโอ้เปียกเดียว โอ้โห เรามาผิดเวลาว่ะ เกือบได้คอนเทนต์แล้ว
หมึกกระดองแม่งจับ
แจ๋วครับน้องกี่กรัมอ่ะ
อ่า สามเก้าครับพี่
สามกรัม <laughs> ได้กินแล้วเอ้ย
หลุดพอดี
บอกแล้วอยู่ตรงนี้อ่านไม่เชื่อเร็ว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 
กินแล้ว เขาอยู่ข้างหน้า
เริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้วอยู่เฉียบเนี้ย นึกจะฟ้าก็ฟ้า ตรงนี้คนเยอะมากครับวันนี้ เต็มพื้นที่ครับวันนี้ อันนี้ก็ประมาณนี้ครับกลับมาแล้ว ครับขอบคุณ กลับดีพาสวัสดีครับ มาดูปลาครับโอ้โหนี่ปลากด กี่คนครับ กลับแล้วครับสะพานหาดวอน
ดีเมื่อเช้ารอ
แน่นจัด แน่นจัดสะพานแน่นจัด
ดีเมื่อเช้ารอ
ใช่ตอนเย็นจะคนจะเยอะๆหน่อยครับ สะพานแน่นจัดเลย นะครับดูนะ กับทุกอนูเลยนะ เห็นไหม
โคตรเยอะ
คนเพียบๆเลย
ใช่
โอ้โห เต็มสะพานครับวันนี้ถ้าใครมาก็ต้องรีบหาที่จับจองกันให้ดีนะ ครับผม วันนี้ปิดกล้องแค่นี้ครับสวัสดีครับ